ฟรีเกมต้องเข้าแปะนอนอย่างนี้แหละ ประเด็ดเลยอ่ะเออหือ นี่ครับ รางวัลก้อนโตระดับซุปเปอร์ครับผม ห้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบแปด ครับ โอเคครับผมกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้จะมารีวิวเกมแปะนอนของค่าย พี จี นะครับผมด้วยทุนทั้งหมด สองพันแปดร้อย นะครับนะผมจะบอกก่อนว่าเกมเกมนี้ครับผมฟรีเกมซื้อได้ด้วยนะครับนี่แต่เราไม่เน้นซื้อครับเราเน้นขายครับแห่รอครับเราเน้นเล่นเข้าเองสิครับ จะไปขายอะไรล่ะมาก็เงื่อนไขในการเข้าฟรีเกมนะครับผมเก็บสัญลักษณ์ เลขแปดแบบนี้เลย scatter นะครับ สี่ตัวครับเข้าฟรีเกม แล้วนี่ก็ไล่ไปเลยครับผมตามความแพงเลยนะครับนี่ สิงโตกบทองปลาอ่างเปาฉาบแล้วก็ประทัดนะครับ อ่ะวันนี้พกทุนมาเยอะนะก็เดี๋ยวจัดเลยแล้วกันนะ อ้าวเชี่ยไม่กดไม่ติดวะ เออได้แล้วได้แล้ว อ่ะ bet สามสิบเลยสงสัยอยากเขาอยากให้เราเล่น bet สามสิบครับทุกคนจัดไป จัดไปอยู่แล้วครับ ไม่เคยหวั่นอยู่แล้ว เฮ้ยเอาแล้ว มาปะมาปะเรียบร้อยครับทุกคนมา ก็มานะครับผมแปดคูณแปดนะก็คือแปดหมุนฟรีกับอีกคูณแปดนะครับเราสามารถกดเพิ่มได้นะนี่เดี๋ยวผมเพิ่มหมุนฟรีแล้วกันอ่ะเอาสักสิบหมุน แต่แล้วก็เป็นซะอย่างนี้ไง เป็นซะอย่างนี้ไง <laughs> น้ำตาจะไหลวะเสียฟรีเลยนะทุกคนถ้าลงหลุมดำปุ๊บคือจบเลยนะครับ อดเลย อดแหลกครับอดแหลก เออสิงโตสามร้อย ไม่เป็นไรทุกคนมันมันต้องมาใหม่แหละนั่งนะมั้งนะ เออ เฮ้ยเฮ้ยเริ่มแล้วเริ่มใกล้แล้วเริ่มใกล้มาแล้ว นี่ครับแปะนอนครับผม แต่ไม่สวยเท่าไหร่ครับเพราะว่า แถวหลังเป็นตัวแพงมากั้นไว้นะ ถ้าแถวหน้ามันเชื่อมมาแถวหลังแล้วมีแปะนอนมานอนขวางนะครับเสร็จเลยผมบอกเลยว่า เอาเรื่อง รางวัลใหญ่แน่ เออแปะนอนอีกแล้ว แปะนอนอีกแล้ว เอาเว้ย ดูดีนะทุกคนถึงฟรีเกมไม่เข้าแต่โอเคนะ เอ้ยมันเข้าไปแล้วนี่ไม่ใช่ไม่เข้ามันเข้าไปแล้วครับแต่เราอดไปแล้วไง <laughs> นี่แปะนอนอย่างนี้นี่เต็มจอ ยังไงเฮ้ยแปะนอนลงบ่อยเนาะ ขอแบบว่าเข้า free game แล้วลงแปะนอนแบบนี้บ้างนะเรียบร้อยครับทุกคนมาแล้ว มา รอบนี้ก็ไม่กดครับขอไม่กดนะ ไว้ก่อนดีกว่าไม่ไม่อยากเสี่ยง นี่โอ้โหนี่ไงสมพรปากทุกคน เรียบร้อยครับโอ้โหเป็นไงอ่ะ โอ้โห มันต้องอย่างนี้ครับ free game ต้องเข้าแปะนอนอย่างนี้แหละ ประเด็ดเลยอ่ะเออหือ นี่ครับ รางวัลก้อนโตระดับซุปเปอร์ครับผม ห้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบแปด ครับยังเดือด ยังเดือดเลยครับ อ่ะได้เงินรางวัลรวมไปทั้งหมด ห้าพันเจ็ดร้อยสี่สิบสี่ ครับ เอาเรื่องเว้ยเอาเรื่องเว้ย ไปต่อครับทุกคน ไปต่อนะครับ ไปเบ็ดห้าสิบสักสิบหมุนก่อน สวยครับ เอาเว้ย เอาเว้ย สวยงามครับ เออฟรีเกมมาแล้วทุกคน เหมือนเดิมครับไม่กดครับขอไม่กดแล้วกัน ผมรู้สึกว่าไม่กดแล้วเข้าดีนะแบบเมื่อกี้แตกดีนะครับ แต่ดูรอบนี้เลยถ้ารอบนี้ยังแตกดีอยู่แสดงว่าไม่กดดีกว่า เพราะกดแล้วลงหลุมดำ <laughs> มันก็ต้องไม่กดดีกว่าเฮ้ยเคทุกคน เคครับได้แปดร้อย ปลาไหลครับยังไหลอยู่แถวหน้ามีปลาไหมล่ะ ไม่มาเว้ยปลาไม่มาไม่เป็นไรครับ ไอ้ ขอแบบเบิ่มเบิ่มคือลือไปเลยนะ จัดให้หน่อยได้ไหม เฮ้ยแปะนอนโผล่หัวมานิดนึง เอาเว้ย ฉาบเข้าไปดอกนี้ คอมโบต่อเข้าไปครับ สวยงามครับ ยังได้เอกับประทัดอยู่นะครับผม ไหลครับไหล เออเปิดนี้เท่าไหร่เนี่ย นี่เงินรางวัลก้อนโตระดับซูเปอร์ครับผม สองพันแปดร้อยแปดสิบ ครับ วันนี้ถือว่าว้าวมากครับทุกคน กำไรหลักหมื่นเข้าไปแล้วนะครับ ผมโอเคมากๆแล้วนะ กับกำไรเท่านี้นะ เอาเป็นว่าเราเลิกกันดีฝ่าทุกคน เล่นได้แล้วชิ่งกันเลยดีกว่าครับนะกำไรเป็นหมื่นครับวันนี้ ใครที่ชอบอย่าลืมกด Subscribe ไลค์แชร์ให้กันด้วยนะครับ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ